รถถังที่เราจะมานำเสนอในวันนี้คือหนึ่งในสุดยอดขุมพลังที่โลกต้องจับตามองกับ Gravehammer Sentinel ยุคใหม่ของความแข็งแกร่งในสนามรบที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบดขยี้ทุกอุปสรรคด้วยดีไซน์สุดโหดและเทคโนโลยีล้ำอนาคต รถถังรุ่นนี้ไม่ใช่แค่การพัฒนาอีกขั้น แต่คือการปฏิวัติวงการยานเกราะอย่างแท้จริง ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูน่าเกรงขาม โครงสร้างของมันได้รับการออกแบบให้สามารถทนต่อการโจมตีระดับหนักหน่วงทั้งจากปืนใหญ่ ระเบิดหรือแม้แต่โดรนจู่โจมแบบใหม่ โครงสร้างตัวถังทำจากโลหะผสมคาร์บอนไทเทเนียมที่มีความทนทานเป็นพิเศษ เสริมด้วยระบบเกราะแบบ Reactive Armor ที่สามารถดูดซับแรงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ Gravehammer Sentinel ยังมาพร้อมระบบป้องกันแบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธหรือกระสุนที่พุ่งเข้ามาในระยะใกล้ก่อนจะถึงตัวถัง ระบบอาวุธหลักของ Gravehammer Sentinel คือปืนใหญ่แม่เหล็กขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าความเร็วสูงแทนดินระเบิด ทำให้มีอัตราการยิงที่รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นกว่าเดิม สามารถเจาะเกราะของเป้าหมายระดับสูงได้ แม้จะอยู่ในระยะไกลถึง ห้า กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีปืนกลควบคุมด้วย เอ ไอ รอบตัวรถถังไว้จัดการกับเป้าหมายระยะใกล้และโดรนบินต่ำ Gravehammer Sentinel ยังมีระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ด้วยคอนโซลสัมผัสและ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ ทำให้ผู้บังคับรถสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำโดยใช้ข้อมูลจากเรดาร์ กล้องอินฟราเรดและโดรนสำรวจที่บินอยู่เหนือพื้นที่ต่อสู้ ระบบการเชื่อมต่อแบบไร้สายสามารถส่งข้อมูลไปยังฐานบัญชาการและรถถังคันอื่นเพื่อประสานงานโจมตี เรื่องการเคลื่อนที่ Gravehammer Sentinel ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่พลังสูงผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุด ทำให้มีแรงม้าเกินกว่า สองพัน แรงม้าและสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นเรียบ และยังสามารถลุยน้ำลุยโคลนหรือไต่เนินสูงได้อย่างสบายระบบช่วงล่างแบบไฮดรอนิวเมติกปรับความสูงต่ำของตัวรถได้ตามสภาพพื้นดิน ความสะดวกสบายภายในก็ไม่แพ้ด้านการรบ ห้องควบคุมติดตั้งจอแสดงผลความละเอียดสูง ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติเบาะรองรับแรงกระแทกและระบบกรองอากาศระดับทหารสำหรับสภาวะสงครามเคมีหรือชีวภาพ ไม่ว่าจะเป็นในสภาพอากาศเลวร้ายหรือในสนามรบที่เต็มไปด้วยฝุ่นและสารเคมี ลูกเรือก็ยังสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ Gravehammer Sentinel ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี stealth ลดการตรวจจับจากเรดาร์และการมองเห็นด้วยกล้องอินฟราเรดของศัตรู ทำให้มันสามารถลอบเข้าประชิดพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้โดยไม่ถูกตรวจจับง่าย และหากต้องถอยกลับระบบ Smoke Discharge จะปล่อยม่านควันหนาเพื่อบังตาและทำให้ศัตรูสูญเสียเป้าหมาย นอกจากจะเป็นสุดยอดของความแข็งแกร่ง Gravehammer Sentinel ยังเป็นรถถังที่ออกแบบมาให้ซ่อมบำรุงง่าย ชิ้นส่วนสำคัญสามารถถอดเปลี่ยนได้รวดเร็วในสนาม ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาเคลื่อนย้ายกลับฐานเพื่อซ่อมใหญ่ อีกทั้งยังมีระบบตรวจจับอาการผิดปกติของตัวรถแบบอัตโนมัติ เตือนล่วงหน้าก่อนที่ความเสียหายจะรุนแรง Gravehammer Sentinel ไม่ได้แค่ถูกสร้างมาเพื่อรบแต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้าแกร่งแห่งยุคอนาคต เป็นการแสดงถึงศักยภาพของเทคโนโลยีทางทหารที่พัฒนาไปไกลล้อย่างก้าวกระโดด ใครที่ชื่นชอบยานเกราะและเครื่องจักรสงครามระดับสูง รุ่นนี้คือสิ่งที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาด สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราช่อง Full Gass เพราะเราจะนำเสนอรีวิวและข้อมูลของรถถังรุ่นใหม่ๆเทคโนโลยีสงครามและยานพาหนะสุดล้ำให้คุณได้รับชมกันก่อนใคร ถ้าคุณไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกแห่งเครื่องจักรสงคราม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ